นายต่อพงษ์เสนาเพ็ง ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปี จบการศึกษาระดับ ปวช สาขาช่างเชื่อมและโลหะแผ่น วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สาม ตำบลเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด วาระที่ หนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และวาระที่สอง เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลเมืองบัว เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน และได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งทางสังคมอาทิ คณะทำงานขับเคลื่อนงานนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้านการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเกษตรวิสัยเป็นต้น กำนันต่อพงษ์ขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเมืองบัวโดยใช้กลไกคณะกรรมการตำบล ส่งผลให้ทั้ง สิบสาม หมู่บ้านของตำบลเมืองบัว มีแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่เป็นรูปธรรมอาทิ กลุ่มนาแปลงใหญ่หมู่ที่หนึ่ง กิจกรรมการเลี้ยงปลาในหนองน้ำสาธารณะของทุกหมู่บ้าน และนำมาขยายผลสู่กิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกผักและส่งเสริมช่องทางการตลาดแบบครบวงจรให้กับประชาชนในตำบล ผลการปฏิบัติงานการบริหารจัดการของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้านโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน แบ่งการทำงานออกเป็น เจ็ด ด้านประกอบด้วย หนึ่ง ด้านอำนวยการ ขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน สิบสี่ คน สอง ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย บริหารจัดการหมู่บ้านในรูปแบบคุ้ม ห้า คุ้ม มีหัวหน้าคุ้มและการจัดเวรยามควบคุมดูแลร่วมกับ ยี่สิบห้า ตาสับปะรด และชุดชรบของหมู่บ้าน สาม ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน เป็นหัวใจสำคัญในการวางแผนการพัฒนาหมู่บ้านแบบมีเป้าหมาย ในปีที่ผ่านมา มีการนำแผนชุมชนเข้าสู่การบูรณาการแผนระดับตำบล สิบ โครงการ และเข้าสู่แผนบูรณาการระดับอำเภอ สาม โครงการ สี่ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนผ่านกิจกรรมกลุ่มต่างๆ อาทิ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มแม่บ้านออมทรัพย์ กลุ่มจักสาน กลุ่มทำปลาส้ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดสารพิษบ้านสำราญเป็นต้น ห้า ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข มีการจัดสวัสดิการให้กับคนในชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ ฌาปนกิจหมู่บ้าน ทุนการศึกษา การมอบเงิน สิ่งของ เป็นต้น หก ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมให้ทุกคนเข้าสู่ระบบการศึกษาในทุกมิติ และสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอาทิ การจัดทำผ้าป่าสมทบทุนพัฒนาสถานศึกษา และสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นหัวใจของตำบลเมืองบัวคือ ประเพณีสงกู่และการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ็ด ด้านส่งเสริมการเกษตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต กิจกรรมเด่นคือการพัฒนาพื้นที่ป่ายูคาลิปตัสโพนว่างาม เป็นแหล่งสร้างความมั่นคงทางอาหารและการตลาดให้กับคนในชุมชนผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครอง ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โดยมีกิจกรรมเด่นคือ การปลูกป่าพื้นที่สาธารณะโพนว่างามหมู่ที่สาม และโพนนกทาหมู่ที่แปด นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแผนเชิงรุกสร้างอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และฝึกอบรมให้ความรู้กับเด็กและเยาวชน ในการฝึกทักษะการว่ายน้ำและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอีกด้วย รวมไปถึงการรณรงค์ให้ประชาชนตำบลเมืองบัว สมัครใช้แอปพลิเคชันไทยดี และประชาสัมพันธ์การใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบรักษาได้ทุกที่ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัด อำเภอ ให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน เพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชุมชน และร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืน ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เป็นแนวทางการขับเคลื่อนการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ที่บ้านดอนกลางหมู่ที่แปด ด้วยการเพิ่มอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในการพัฒนาพื้นที่ปลูกผักและไม้ยืนต้นโพนนกทา ผลงานโดดเด่นเป็นพิเศษคือการยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ การพัฒนาพื้นที่โพนว่างาม สู่กิจกรรมทางการเกษตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชนแบบบูรณาการ โดยเริ่มขับเคลื่อนในห้วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน โดยการสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ป่ายูคาลิปตัสโพนว่างาม ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองบัวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขุดลอกหนองน้ำเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับเพาะปลูก จัดหาแหล่งพลังงานสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ เป็นพื้นที่หนองน้ำ สิบห้า ไร่ พื้นที่ปลูกผัก สิบ ไร่ ปลูกข้าวพันธุ์หลักของชุมชน ยี่สิบ ไร่ ส่งเสริมกิจกรรมปลูกผักสวนครัว โดยมีครัวเรือนที่มีความพร้อมเบื้องต้นเข้าร่วมโครงการ หกสิบ ครัวเรือน นำมาสู่การจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดสารพิษบ้านสำราญ พร้อมจัดสร้างพื้นที่จำหน่ายผักให้กับสมาชิก จัดหาพ่อค้าคนกลางมารับซื้อจากสวนโดยตรง และการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์โดยมีพืชเด่นคือการปลูกดอกปทุมมา ซึ่งจากการขับเคลื่อนโครงการที่ผ่านมาได้รับผลตอบรับจากสมาชิกเป็นอย่างดี ทุกครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และสามารถเป็นจุดเช็คอินให้กับผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาต่อไปคือการสร้างตลาดชุมชนด้านหน้า นอกจากนี้ยังขยายผลพื้นที่ไปยังโพนนกทาหมู่ที่แปดและเห็นผลสำเร็จเป็นรูปธรรม จากการบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ในการร่วมพัฒนาหมู่บ้านสำราญและตำบลเมืองบัวของกำนันต่อพงษ์เสนาเพ็งส่งผลให้เกิดภาพความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวตำบลเมืองบัวอย่างชัดเจน สะท้อนให้เห็นผลสำเร็จของการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านในการเป็นผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน